สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะจะให้เด่นรอบเช้า ห้า และ สี่ เด่นรอบบ่าย สี่ และ สาม นะคะรอบเช้าบนมา หนึ่งหกสี่ ล่าง สี่แปด นะคะเด่นมา สี่ บน สี่ ล่างนะคะพี่น้องเข้าคู่ สี่ หก หก สี่ นะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น สี่ และ สาม บนมา ศูนย์หกเก้า ล่าง สี่สาม วันนี้ สี่สาม แตกอีกแล้วนะคะพี่น้องได้หรือเปล่านะคะวันนี้แตกสองคู่แตกบนแตกล่างนะคะพี่น้องคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะมาต่อค่ะ เด่นรอบเช้านะคะห้างนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะสามสอง สามหนึ่ง สามหก สามสี่ สามแปด สามห้าค่ะสองนะคะพี่น้องคะ สองสอง สองหนึ่ง สองหก สองสี่ สองแปด สองสามนะคะเอาซ้ำซ้ำด้านหน้านะคะ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องคะแอดมินก็ลืมนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สองและหนึ่งวันนี้สองซ้ำนะคะพี่น้องจะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่านะคะ สองนะคะสองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สองสี่ สองหกนะคะหนึ่งค่ะพี่น้องคะ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องสามสองสองหนึ่งวันนี้สองเบิ้ลนะคะ จะเข้าหรือเปล่าเนาะนะคะสวันนี้ใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าตัวเลขน้อยตัวนะคะสามก็สามสอง สามหนึ่งนะคะใจชอบสามแปด สองก็สองสองสองหนึ่งนะคะสองแปด สองด้านล่างสองสามสองหนึ่งนะคะ หนึ่งก็หนึ่งสาม หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้สาม สอง สอง หนึ่งสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชควันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ